สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k พริก หอมมาก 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 น้ำท่วมสวน บินไปบินมา อะไรนิดอะไรหน่อยก็ตกใจลูกแม่เนี่ย ฮะ ตะ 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 เอา เอายืนก่อนดิ ยืนมันนี้ลูก ยืนมันนี้ ยืน อร่อย อัญชัน อัญชันจากสวน อัญชันจากสวน หมุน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  อาจารย์ มะเขือ เมล็ดมะเขือเก็บมาทำ บินไปก็บินมา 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 ดีดีดี โอ้ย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  ดีดีลูก ดีดี เดี๋ยวหล่น ฮอกกเมน ยืนดีๆ เออ ยืนดีๆ เดี๋ยวแม่เอานี่ออก พริกเด็ดใหม่ๆ สดๆ กินก้าน กะเพราน้ำท่วมสวน โอ้ย เดี๋ยววันนี้ต้องไปจัดการย้าย แต่เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ละเยอะแยะ ฝนตกน้ำท่วม ฝากกดติดตามแก้วตู่ด้วยนะคะ Matza k ค่ะ